เอาละค่ะ และจากที่เราทั้งสามคนเนี่ยเดินเข้ามาภายในร้านนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของร้านเท่านั้น อยากให้น้าแจ่มแนะนำเลยว่ามีอะไรบ้างเนี่ยทั้งหมดเลยอ้อมก็ไม่ค่อยรู้
ก็ขับรถเข้ามา
ปึ๊บ
เลือกล้อก่อน
อ่า
เลือกล้อเสร็จช่วงล่างนะฮะสปริงโหลดมีทุกยี่ห้อ
จ้ะ
จะเอาแบบไหนของไทยของเจแปนของไต้หวัน
อ่าอันนี้อันนี้เป็นสปริงโหลดแบบเตี้ยหน่อย
อันนี้ก็เป็น super low
หนูเอาแนวเอาเอาแบบ
อันนี้ก็ลงน้อยหน่อย
เอาแนวฝัดฝัดตายฝัด
<laughs> นะฮะ
Yo no sé lo que le pasa a esa nena linda por esa cabeza loquita. Cada vez que la veo se mojan los labios, mi corazón se me agita. Si te hago una pregunta.
ของอะไรดิฟฟงดิฟฟี่ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายนะ
อืม
เออ
สตัดซิลเวอร์เบาะบายดิฟฟี่แท้พวกนี้ผมเป็นตัวแทนจำหน่าย
เอางี้ค่ะ
ครับผมถูกต้อง
ก็มีตัดชงตัดโชคอะไรมีหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่าผมจะสไตล์ไม่แนะนำ
คะ ไม่แนะนำ
ใช่ครับผมจะทำคนละอย่างนะถึงผมจะทำรถฝัดก็ตามแต่ผมจะคนละรูปแบบ
อืม เอาเป็นสไตล์
ผมจะทำลักษณะคือใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดี
ค่ะ
นะครับคือมันมีสองกระแสการทำรถก็คือบอกว่าโชว์อย่างเดียว
อ่า
ค่ะ
อีกกระแสคือโชว์ด้วยใช้งานได้ทุกวันแต่ของผมคือโชว์ได้ใช้งานได้และต้องใช้งานได้ดีเพราะส่วนตัวผมเป็นคนขับรถเร็ว
ค่ะ อืม
คนรอบตัวผมขับรถเร็วหมดนะครับเพราะนั้นช่วงล่างอะไรสำคัญ
Yo sé lo que pasó ni por qué ella se fue. Cuando volverá, dímelo, mujer. Don't forget me, baby. Do you remember me? Por favor, no te vayas, mi nena querida, y apiádate de mí. No sé lo
เรียกได้ว่ามาถึงร้านนี้ก็ได้แบบเขาเรียกว่าคุณภาพกลับไปไม่ใช่นั่งทีแบบเครื่องในพังอะไรอย่างงี้กึกกึกกึกเหมือนแบบอยู่ผับอะไรอย่างงี้
ครับ มันมันแล้วแต่ไงหลายอย่างใช่
อ่า
อืมแล้วแล้วถ้าแบบอย่างเฟิร์นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแต่ ครับ
มาดูที่ร้านเนี่ยโอเคแหละแต่สมมติเราฟังอยู่ทางบ้านเราเอ้ยสนใจมีแคตตาล็อกให้ดูแบบดูก่อนไหมดูในเน็ตเฟซ
ใช่
เอ
บุ๊กหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย่ค่ะ
อผมแนะนำเข้าไปทาง Facebook เพราะว่าตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยตัวผมเวลาเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีนะครับถ้าหนึ่งเนี่ยคือโทรมาเนี่ยเบอร์ศูนย์
อืม
แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด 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 ศูนย์นะครับ
ค่ะ
โอ้โหเบอร์สวยมากเออ
เบอร์นี้ ถ้าไม่รับนะครับถ้าผมไม่รับเนี่ยส่งเป็นข้อความมา
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ทุก เอส เอ็ม เอส ผมตอบกลับหมดนะแต่ไม่หยิงนะครับ
ไม่หยิงค่ะเราเจอตามสนาม
ไม่
จริงๆไม่
แข่งตาม
ผมไม่
หยิง
ฟัดโอ้โหไม่หยิง
หยิงนะแต่คนเนี่ยบางทีมาเฮ้ยนี่แม่งหน้าหมั่นไส้ว่ะไม่คุยกับกูเลยอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่นะ
น่ารักมากใจดีมาก
ผมไม่มีเวลาจริงๆนะครับถ้ารอได้
เราค่ะ ค่ะ
ผม take care ทุกคนเต็มที่โทรมาไม่รับส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ผมโทรกลับ
อืม
เอสเอ็ม
เออ
เอส ผมไม่โทรกลับ Facebook มีเข้ามาทางช่องทาง Facebook ครับ
ค่ะ
เรียกได้ ว่าตาม
Asset Car Color พิมพ์
Asset อะไรนะคะ
พิมพ์อู่น้าแจ่มก็ได้
แอแอสเซท
อ่าโอเค
อ่ะ
พิมพ์ Google Asset แค่นี้ครับขึ้นเลย
อือหืออยากจะซื้อโฆษณา
แล้วเราก็ เข้าไปทาง Facebook
ค่ะ
แม่งไม่ตอบก็พิมพ์ไว้เดี๋ยวมีเวลาผมกลับไปตอบเอง
พิมพ์ไว้ฝากข้อความไว้
Pasa, sin ti no puedo vivir. If you leave me, my baby, I need you, my honey, no te vayas de aquí. Don't forget me, baby.
ตอนนี้เราอยู่กับในส่วนของ Toyota Vios เป็นรุ่น Supercharge คันแรกของโลก เน้นเลยว่าของโลก ซึ่งทำที่อู่ของ Asset Color นั่นเอง อ่า นี่เราก็อยู่กับเจ้าของแล้วด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมอาร์มครับผม
พี่อาร์มคะเฟิร์นสงสัยมากเลยว่าคือในส่วนของตัว Supercharge นะคะอยากให้ช่วยแนะนำนิดนึงว่าเป็นอะไรบางคนอาจจะบอกว่าไม่รู้จัก เออ
Supercharge นะครับหน้าที่คล้ายๆเทอร์โบแต่
ค่ะ
supercharge เนี่ยจะใช้กำลังเครื่องสายพานเนี่ยมาฉุดทำให้ใบใบใบของ supercharge เนี่ยควักอากาศเข้าเครื่องครับผมแต่เทอร์โบเนี่ยจะใช้ไอเสียมาดันใบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้ใบหน้าดูดอากาศเข้าไปในเครื่องยนต์
โอ้โห เรียกว่าตัวนี้ควักนั่นเอง
ใช่ครับงานดีครับก็เขาเก็บงานนะครับโอเคเขาเหมือนทำรถเขาเอง
ค่ะ ค่ะ
ทุกคันเนี่ยผ่านมือเขาหมดแล้วครับผม
อือหือ
สังเกตได้นะครับไปติดตามได้ตามคลิปคันไหนเนี่ยสองร้อยเนี่ยคือผ่านรับรถได้เลยครับผมคันไหนไม่ถึงสองร้อยเนี่ยคือต้องกลับมาแก้กันใหม่
โอ้โห โอ้โห
นี่คือนะแจ่มครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าสุดยอดเลย ต้องขอบคุณมากนะคะ
ครับผมยินดีครับผม
เรื่องการแต่งรถนะผมฝากไว้ก็คือ ขอให้เราเสพข้อมูลเยอะๆครับแต่อย่าเชื่อทุกข้อมูลที่เราได้อ่านนะครับเสพไปเยอะๆเสพสื่อเสพได้นะครับตามเว็บตามพวก
ค่ะ
Facebook เนี้ยเสพได้แต่เราไม่จำเป็นต้องเชื่อที่เชื่อนะครับ
ค่ะ
อืม
เสพไปเยอะๆค่อยๆรวบรวมข้อมูลคุยคุยดูลักษณะนะครับทุกคนแต่งรถโดนหมดแหละ
ค่ะ
โดนมากโดนน้อยแต่ถ้าเราเลือกถูกเราก็จะโดนน้อยและรถเราออกไปสวยนะครับ
อืม
อืม
ขอให้รถเราออกไปสวยพอแค่นั้นเองอย่าไปคิดมากอย่ากลัวที่จะแต่งแค่นั้นเองครับแค่นั้นเอง
ถ้าเสพเยอะๆเราจะเมาไหมคะ
อืมไม่รู้ครับผมไม่เสพ
อาจจะแค่มึนๆ
อ่ะอย่างนั้นให้น้าแจ่มฝากประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนๆทางบ้านถ้าอยากจะมา มาได้ยังไงบ้าง
อ่าผมอยู่ดอนเมืองสงขลานะครับมาง่ายๆให้มาทางด่วนขึ้นทางด่วนเลยเมืองทองธานีลงด่านศรีสมานเลี้ยวขวามองขวามือเห็นเลยครับอู่มีอยู่อู่เดียวรถจอดเยอะๆตึมๆเลี้ยวเข้ามาเลยถ้าเงียบๆไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
<laughs> น่ะ
เพราะ
สัญลักษณ์ร้านเลยว่างั้นเถอะ
สัญลักษณ์ร้านครับเข้ามาถึงถ้าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ Facebook กด Asset Car Color นะครับเจอแน่นอนยังไงเข้ามาคุยใน Facebook ก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็คือปรึกษาในเฟซก่อนได้
ครับผม
แล้วก็เหมือนกับว่าพอเข้ามาที่ร้านเสร็จแล้วเนี่ยก็เลี้ยวไปแล้วก็จ่ายบิลค่าทางด่วนที่สน.ขับเกิน
ครับผมไม่ใช่ครับ
เออไม่ใช่
โดนทุกคนครับมีกล้องนะครับทางด่วนมา
ไม่ใช่นะ
ค่ะ
ที่อู่มีกล้องนะครับขอเตือนนะครับผม
อ่ะสีสมานมีกล้องจริงๆค่ะ
แสดงว่าโดนบ่อยใช่ไหมคะ
จากสี่ร้อยเป็นพันหนึ่งแล้วครับผม
อ่ะ โอ้
I need you, my honey, no te vayas de aquí.
Don't forget me, baby. Do you remember me? Por favor, no te vayas, mi nena querida, y apiádate de mí. No sé lo que pasa, sin ti no puedo vivir.
แล้ววันนี้นะคะก็คงจะหมดเวลาของรายการ Monster Feel แต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะ น้องเฟิร์นมีอะไรจะฝากกับเพื่อนๆทางบ้านไหมคะ
ก็ตอนนี้เลยเฟิร์นอยากจะฝากในเรื่องของรถซิ่งรถแต่งอะไรอย่างเงี้ยเขากำลังเหมือนแบบฮิตการ
อืม
drift รถกันอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ยากให้ไป
ใช
drift ในสนามเพราะตอนนี้มันก็มีสนามทั้งแบบมือสมัครเล่นมืออาชีพ่อะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้ามา
ใช อ่า
drift ในเนี่ยเดี๋ยวเราแบบอดใจไม่ไหวไป drift ด้วยไม่ใช่ก็คือคนที่เขาไม่ได้แบบแข่งกับเราด้วยเขาอาจจะอันตรายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยไม่ใช่ ใช่แล้วก็แบบว่ามีสนามเนี่ยมันก็ปลอดภัยกว่า มีการ safety ด้วยการแบบว่ามีรถพยาบาลอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
ใช่ก็อย่างโดยเฉพาะเลยเนี่ยแถวเด็กมอรังสิตอะไรอย่างงี้เออ
เอ้ ยไม่ได้เลย
แถวแถวนี้นะ
วันนี้จบรายการเราจะไปไหนกันดีนะเฟิร์น
ก็แถวนี้ละแถวมอรังสิตเนี่ยแหละ
แถวนี้แหละ เด็กรังสิตหล่อใช่ไหม
เจอเจอกัน
อ่า แล้วเพื่อนๆทางบ้านนี่อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ใน Facebook กันเยอะๆนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มอนสเตอร์ฟิล เข้าไปกดไลค์เยอะๆนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามี random แจกรางวัลกันด้วย และคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยสามารถติดตามรายการของเราได้ทุกวันอังคาร ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ และถ้าใครดูไม่ทันเนี่ย เราไปดู rerun ได้นะ ทุกวันพุธตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง แปดโมงค่ะ
แล้วก็มีในช่วงของบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นค่ะ
และช่วงสุดท้ายค่ะในวันพฤหัสตอนกลางคืนนั่นเอง ตั้งแต่ตีหนึ่งถึงตีสองค่ะอ่ะ
หรือว่าใครที่บอกว่าอยากจะดูในส่วนของเว็บไซต์นะดูย้อนหลังในเว็บไซต์ได้เลย
จ้ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท speed channel thailand นะคะ
dot com อ๋อ
com เออ
เข้าไปเลยไปดูพวกเราย้อนหลังได้ไปดูอ้อมไปดูพี่บูมแล้วก็ไปดูเฟิร์นย้อนหลังก็ได้ในเทปปัดส่ไตล์โอเค
ใช
วันนี้เนี่ยเราก็เหนื่อยกันมามาก ๆแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะ
เอามีมีเฟิร์นเทปฟาสไตล์ด้วยเหรอ
ใช่มีเฟิร์นเทปปัดสไตล์ด้วย
อ๋อโอเคเลย
อยากจะดูใช่ไหม
ยังไม่เคยดูเดี๋ยวกลับไปดูเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องกลับไปดูด้วยนะไปดูด้วยกัน
กลับไปต้องกลับไปย้อนหลังแน่นอน ใช่ อ่ะแน่นอน เออ เรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ เรายังมี Instagram ของ Monster Feel ด้วย ถ้าใครเนี่ยมีรูปรถเจ๋งๆ รูปฝัด รูปอะไรอย่างงี้ก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสี่เหลี่ยมอะ
ไอ
เข้าไป
อะไรนะเอาไปแปะเอาไปโพสละกันเออ
เออเอาไปแปะได้ที่ Monster Feel
ได้ทุกทุก รุ่นทุกยี่ห้อเลยใช่ไหมได้หมดเลยแต่ว่าแบบตุกๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบนิดนึงนะ
ใช่อ่า เขาไปเป็นเพื่อนๆกัน อ่า ฝากฝากไป follow กันเยอะๆนะคะ Monster Feel นั่นเอง M O N S T E R จ้า อ่ะ
จ้า
ฝากผลงานฝากอะไรสักหน่อย เอ้ย มีเพื่อนมาอยู่ข้างหลัง
อุ้ย <laughs> ตกใจ
<laughs> ฝากผลงานฝากอะไรของ
หน้าเหมือนอ้อมมี่เลย
ว่าเราจะน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ก็ผลงานก็ติดตามเฟิร์นค่ะในช่องของช่องห้าช่องเจ็ดเป็นพิธีกรรายการ
จ้ะ
Unseen
อืม
เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีช่องทูปลูกปัญญาเล่นซิทคอมอยู่
อืม
ค่ะแล้วก็มีตามอีเวนท์ทั่วไป เมืองทองไบเทคเจอได้นะคะแล้วก็ในส่วนของช่องเคเบิลนิดหน่อย
อ่า แล้วเพื่อนๆสามารถไปดูได้ที่ Instagram ไหน Facebook ไหนบอกเขาไปให้หมด
อ๋อของเฟิร์นใช่ไหม
ใช่
ไอ จี เฟิร์นก็เฟิร์นเฟิร์น พี เอส F E R N F E R N P โปแลนด์ S สิงคโปร์ เอ
โอ้โห
อ ถ้าเข้าเข้าแล้วกด follow แล้ว unfollow ก็ไม่อะไรอะแค่น้อยใจ
น้อยใจ เข้าไปจ้างงานเข้าไปหาได้เข้าไปยืมตังค์ก็ได้นะ
แซวแซวได้อะไรได้ อย่ายืมตังค์อย่างเดียวพอ
อย่ายืมตังค์ตอนนี้เขาบอกว่าโสดด้วย อ่ะเราพูดกันมาเยอะแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่ ไม่ไม่ไม่ค่อย present
ตอนนี้ก็หมดเวลาของเราทั้งสองคนกับรายการ Monster Feel แล้ว พบกันใหม่ในโอกาสหน้าในอาทิตย์หน้าจะมีอะไรเด็ดๆ
ใช่
อะไรเจ๋งๆ เนี่ย เดี๋ยวเรามาชมกัน วันนี้ไปก่อนไปตื้อๆละ
อ่าเดี๋ยวอ้อมจะพาไปเที่ยวรังสิตไปแล้วนะ
ไปดีกว่า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Monster Feel